สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีหกแปดนะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ นะเมื่อวานนี้เข้านอยเดียวทุกคน เข้านอยเดียวนะครับเป็นฮานอยพิเศษนะ ห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์นะ สามศูนย์ตรงๆอยู่ในหกคู่อยู่ อืมถ้าเล่นสามตัวเนี่ย เล่นสามตัวนี้ห้ามานะ หนึ่งมา ศูนย์มานะห้าศูนย์หนึ่ง ฮานอยปกติสองเจ็ดหกห้าแปดให้ห้ากับสามฟันห้า ห้ามาแปดไม่มี นะไม่มีแปดเลย มาทุกคนเอาใหม่มา เอาใหม่เนาะมาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นกาซาดนะ ฮานอยกาซาดนะวันนี้ผมมั่นใจนะ สี่นอยวันนี้นะผมมั่นใจนอยนอยแรกนี่แหละนอยกาซาดนี่แหละเข้าแน่นอน สองกับหนึ่งเนี่ยแน่นอน สองแปดสองสี่ สองเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับตัวกันก็จะมี สองห้า หนึ่งห้านะสองศูนย์ แล้วก็สองเก้านะครับผม ตัวฟันนะครับ สองแน่นอนก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สองแปดสองสี่สองเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ <coughs> หวยฮานอยแรกนะครับผมนะกาซาดก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยพิเศษนะครับผม หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็สอง สองกับเก้านะครับเป็นตัวเด่น ก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสามนะครับตัวกันก็จะมี สองแปด เก้าแปด สองห้าแล้วก็สองเจ็ดละกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขสองตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามแล้วก็เก้าสาม หวยฮานอยที่สองนะครับพิเศษก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็เหมือนกันสองกับเก้าเนี่ย ทุกคนวันนี้ผมให้สองกับเก้านะผมจะเน้นปกติกับ ผมผมจะเน้น <coughs> นะผมจะเน้น <coughs> ผมจะเน้นปกติกับ V นะวันนี้นะ สองกับเก้าปกติกับ V ก็จะมีสองสี่ สองห้า สองหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวกันนะครับก็จะมี สองศูนย์ เก้าศูนย์ สองแปดนะครับแล้วก็สองเจ็ด ตัวเนี่ยนะครับสองสี่ สองห้า สองหนึ่ง แล้วก็เก้าห้านะครับผม หวยฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย วี ไอ พี นะครับผม นอยวีนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น เก้ากับสองนะครับนะ ก็จะมีสองห้าสองสี่ สองห้าสองสี่สองเจ็ด เก้าสี่เก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ตัวกัน สองแปดเก้าแปด สองแปดเก้าแปดสองศูนย์สองหนึ่ง ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สองห้าสองสี่สองเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะครับผม หวยฮานอยนะครับ สูตร แยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ก็จะมี เลขสองเลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับสองเก้าห้าได้เลยนะหรือว่าจะเอามาจับคู่เองก็ได้นะ จับคู่เองตัวเลขก็ไม่เยอะนะทุกคนนะสองเก้าสองห้า แล้วก็เก้าห้านะครับนะสามหางเองนะ สองเก้าสองห้าเก้าห้า สำหรับแนวทางหวยฮานอยก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ